ฝันว่าเลือดกำเดาไหล การอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุจะมีผลดีแก่คุณ ก่อนจะไปฟังคำทำนาย ฝันเห็นเลือดออกปาก ฝันเห็นเลือดกำเดาไหล เลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่าเลือดออกปาก ทำนายฝันว่าคุณกำลังมีโชคอยู่เรื่อยๆ จะมาอย่างไม่ขาดสาย อาจจะทำอะไรต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อย แต่สำเร็จแน่นอน อาจจะมีเรื่องติดขัดไม่ราบรื่นจากคนรอบข้าง ดูดวงด้านความรัก คนโสดช่วงนี้มีคนให้ความสนใจคุณไม่ต่ำกว่า2คน หากคุณวางตัวดีจะมีผู้ใหญ่ช่วยผลักดัน เป็นแม่สื่อแม่ชักให้ แล้วคุณจะได้ลงเอยกับคนที่คุณชอบ คนมีคู่รักของคุณจะมีปัญหาเกิดจากอารมณ์ของคุณ หากคุณควบคุมอารมณ์ได้ดีก็จะราบรื่นปกติ ดูดวงด้านการงานการเงิน การติดต่อประสานงานอาจมีการขัดแย้งเกิดขึ้น แต่ไม่เป็นไรถือว่าการงานยังรุ่งเรืองเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องตักตวงเลยทีเดียว ก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่าง และยังปฏิเสธไม่ได้ เลขนำโชค 0 2 3 2 8 6 9 4 6 8 9 3 4 5 ฝันว่าเลือดกำเดาไหล ทำนายฝันว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุจะมีผลดีแก่คุณ อาจจะมีเรื่องเครียดจากคนภายในบ้านที่มีอายุน้อยที่สุด ช่วงนี้งดการกลับบ้านดึกหลีกเลี่ยงการไปงานศพ ดูดวงด้านความรัก คนโสดช่วงนี้คงต้องขอตัวช่วยเป็นเพื่อนของคุณคอยเป็นแม่สื่อแม่ชักให้ถึงจะสำเร็จ คนมีคู่ระวังคนรักนอกใจต้องเอาใจใส่ให้ดี เพราะมีความเสี่ยงที่จะแตกร้าวได้หรือพลัดพรากในที่สุด ดูดวงด้านการงานการเงิน การงานให้ระวังให้ดีอาจจะเกิดการประสานงานผิดพลาด หรือการขัดแย้งกันเกิดขึ้น การเงินหดหายแต่ก็ยังพอใช้จ่าย เลขนำโชค 2 4 5 6 6 9 2 1 1 1 5 3 0 0 8เพื่อนๆเคยฝันเห็นเลือดกำเดาไหลหรือเลือดออกปากหรือเปล่าคะ ใครฝันเห็นแบบไหนมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ